สวัสดีครับกูรูช้างนะครับ วันนี้ผมอยู่กับนี่ครับกิจกรรมนะครับ MG EV Family นะครับ Feeling จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามไปดูดีกว่าว่ามันจะนั่งสบายและจะขับเป็นอย่างไรบ้าง ครับสำหรับทริปวันนี้นะก็เป็น one day trip ขับจากกรุงเทพนะครับไปเขาใหญ่ก็ขาไปนะครับได้ขับ ES ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ครั้งแรกในการ test drive ของรถรุ่นนี้เลยนะเพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยไม่มีรถครับเพิ่งมีครั้งแรกก็เลยได้ลองก็ถือว่าการขับขี่เขาเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลครับใน ES ตัวนี้เนี่ยแล้วก็กำลังค่อนข้างดีนะครับ177 แรงม้านี่แรงดี ไม่ได้แรงแบบกระชากแต่นุ่มนวลแบบสามารถที่แซงเร่งแซงได้ทันใจนะครับช่วงล่างค่อนข้างนุ่มแต่ยังมีความหนึบอยู่แล้วก็มีความเกาะถนนพอสมควรการเก็บเสียงเงียบดีครับมีแค่เสียงยางนั้นที่มันยังดังถ้าเปลี่ยนยางแบบอัปเกรดขึ้นมาดีๆหน่อยก็อาจจะช่วยให้เงียบขึ้นได้นะครับพวงมาลัยควบคุมดีครับคมกระชับแล้วก็ไม่หนักหรือไม่เบาจนเกินไปนะครับเรียกได้ว่าโดยรวมแล้วว่าเจ้า ES เนี่ยขับดีกว่าในรุ่น EP ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเป็นการปรับปรุงมาได้ดีหน้าจอระบบการสัมผัสต่างๆก็ถือว่าทำงานได้ดีแล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายเขามีปุ่มแยกออกมาต่างหากเช่นปุ่มเปิดแอร์ปิดแอร์ปรับอุณหภูมิปรับลมต่างๆแยกต่างหากเลยครับแล้วก็ตรงฐานเกียร์ก็ยังมีปุ่มเกี่ยวกับระบบ KERS นะครับเป็นการ regen มีเลเวล 1 2 3 4 ขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับยิ่งเลขมากยิ่งหนืดมากเท่านั้นเองครับแล้วก็จะ gen ไฟได้เยอะหน่อยแล้วก็ต้องใช้คันเร่งเก่งๆนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้มันกระชากหรือว่ากระตุกไปกระตุกมานะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่ Sport Normal Eco ปรับให้ตรงนี้ง่ายๆเรียกว่าคันนี้เป็นมิตรต่อการขับพอสมควรเพราะว่าปุ่มต่างๆที่จำเป็นแยกออกมาได้อย่างชัดเจนเลยครับ MG ES รุ่นล่าสุดนะครับราคา 959,000 บาท ช่วงบ่ายนะครับก็มีโอกาสได้สลับกันขับแล้วครับคือเริ่มต้นผมก็ขับ MG MAXUS9 มี 2 รุ่นย่อยนะครับรุ่น X 2,499,000 บาทรุ่น V 2,699,000 บาทที่เห็นอยู่นี้เป็น MAXUS9 รุ่น X นะครับขึ้นไปขับครั้งแรกปุ๊บรู้สึกว่าท่านั่งเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ท่านั่งเนี่ยเหมาะสมมากคือการปรับท่านั่งเขาค่อนข้างดีพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ตั้งชันมากมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยปรับระดับได้กระชับแล้วก็เป็นลักษณะเกือบกึ่งตั้งตรงเหมือนเราขับรถเก๋งเลยบริเวณรอบๆข้างๆของตัวคนขับเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่อึดอัดคือยังมีการให้ตัวการขยับเขยื้อนตัวได้ทำให้นั่งรู้สึกสบายเวลาขับไม่เกร็งไม่เมื่อยนะครับฟีลลิ่งการขับขี่นะครับอัตราเร่งแน่นอนครับถือว่าดีมากเพราะว่าด้วยความที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไม่รอรอบครับเหยียบปุ๊บมาปั๊บแต่ว่าไม่กระชากมากทำให้การนั่งนุ่มนวลการขับนุ่มนวลนะครับระบบการ regen ไฟที่บอกว่ามี 2-3 เลเวลเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะทำให้รู้สึกกระชากมากนักเรียกว่าขับง่ายพวงมาลัยน้ำหนักเนิร์ดกำลังดีครับไม่หนักหรือไม่เบา สามารถจะปรับโหมดการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตโหมด Eco แล้วก็โหมด Normal ได้ด้วยช่วงล่างครับต้องบอกว่าเป็นรถตู้ที่นุ่มจริงๆเก็บความสะเทือนได้ค่อนข้างดีไม่ค่อยรู้สึกอะไรอาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นนี้รุ่น X เนี่ยยางเขายังไม่ใช่ยาง run flat เป็นยางธรรมดาเพราะนั้นยิ่งมีความนุ่มนวลมากขึ้นน้ำหนักมากขนาดนี้อัตราเร่งดีขนาดนี้แต่การขับขี่และควบคุมก็ยังไม่โยนไม่โคลงเคลงถัดมาครับได้กระโดดเป็นคนนั่งด้านหลังแล้วครับทีนี้ผมก็ได้สัมผัสถึงความนุ่มสบายของคนที่ใช้รถตู้สไตล์ MPV หรูและแต่ติดนิดเดียวครับ เบาะมีความแข็งกว่าเบาะคู่หน้า อันนี้ก็แปลก แต่ขณะเดียวกันเขาก็มีระบบการปรับเยอะแยะ เช่น มีตัวรองน่องที่เปิดปรับขึ้นมาได้ด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบทุกคัน แอร์ทั้งคันเย็นฉ่ำ ก็เรียกได้ว่าสรุปคุณชอบความหรูหราอยู่แล้วในรถราคาระดับ 2 ล้าน up ขึ้นไปอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงคันนี้เป็นราคาที่อยู่ระดับกลางๆ ก็เรียกได้ว่าใครสะดวกยังไงก็ลองดูครับ แต่ถ้าเป็นผมผมชอบรถตู้ Maxus 9 พอสมควรเลยครับ ไม่ได้อวยนะครับ อันนี้พูดจริงๆว่ามันดีจริงๆครับสำหรับวันนี้นะครับกรูชาต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามเช็คราคาได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ